เก่งเติบเด้อท่านผู้ชมเด้อก็ขอขอบใจตัวเองแล้วก็ขอขอบใจที่อ่าท่านผู้ชมติดตามน้องนาเบิ่งน้องนาถ้าบ่มีท่านผู้ชมเบิ่งน้องนาน้องนากะบ่ฮอดจุดนี้ได้เนาะอันน่ะแสนอ่า Subscribe นี่แม่นเป็นคนคนเดียวในปากเซบ่จักที่เป็นผู้หญิง สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้น้องนากะมีข่าวดีมาบอกเด้อท่านผู้ชมเด้อ มีท่านผู้ชม อ่ามาสะกิดน้องนาเนาะว่าส่งน้องนาพาทัวร์ฮอดหนึ่งแสน sub เลยเด้อเพิ่นว่าเนาะเออขอบใจหลายๆเด้อน้องนากับพ่วงผู้ว่าส่งน้องนา พาทัวร์ฮอดแสน sub หรือว่ากายแสน sub เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะถ้าฮอดแสน sub แบบนี้ YouTube เขาจะส่งโล่มาให้น้องนาเด้อท่านผู้ชมเด้อน้องนาก็ได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อตบมือชมเชยเนาะน้องนาก็จะเฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเรื่อยๆเนาะก็ขอบใจ เบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละท่านผู้ชมเอ้ยก็น้องนาก็บ่ฮู้อ่าสิเว้าหยังเนาะนอกจากความขอบใจและก็น้องนาสิ อ่าเฮ็ดนั่นบ่เนาะให้ท่านผู้ชมเนาะผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี น้องนาติดตามน้องนาน้องนาอยากให้หมวกแบบนี้บ่ท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวเนาะหนาวแห้งเด้อเด้ออยู่บ้านน้องนาก็ได้อยากได้อยู่บ่หมวกแบบนี้ท่านผู้ชม แหม ก่อนอื่นเบิดก็ขอบใจ อ่าผู้ที่ช่วยผลักดันน้องนาเนาะอยู่ทางเบื้องหน้าและเบื้องหลังเด้อท่านผู้ชมเด้อ ที่สำคัญก็คือหนึ่งอ่าพี่อันแน่เนาะที่เฮ็ดให้น้องนาฮู้จัก YouTube ในมื้อนี้ท่านผู้ชมก็ฝากไปติดตามเพิ่นในเด้อช่อง อันแน่ออนทัวร์เนาะช่องเพิ่นก็สิฮอดล้าน Subscribe เด้อเด้อท่านผู้ชมเพิ่น อ่า ไอดอลน้องนาเลยได้น้องนามักเบิ่งเพิ่นตลอดเนาะเพราะว่าอ่าเพิ่น อ่าให้น้องนารับใส่เพิ่นเด้ให้เพิ่น เพิ่นให้น้องนานำเที่ยวเด้น้องนาก็ได้รู้จัก YouTube ผู้ดีอ่าท่านผู้ชมที่ฮักแพงน้องนาที่ติดตามในช่องเพิ่นนั่นแหละเป็นที่น้องนาเพิ่นก็เลยแนะนำว่าเออน้องนานี่ก็เป็นคนดังเด้ออยู่ในช่องอันแน่ออนทัวร์เนาะ เพิ่น อ่าช่องเพิ่น น้องนาไปถ่ายอยู่ตลาดหรือว่าสถานที่อื่นๆนำเที่ยวเนาะก็ได้ เป็นล้านสองล้านสามล้านอ่าวิวก็มีท่านผู้ชมเพิ่นว่าอู้น้องนานี่ เฮงเด้อเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ได้บอกน้องนาว่าเออน้องนาตั้ง YouTube เป็นของตัวเองแม่เพิ่นว่า อ้ายคนนี้เพิ่นก็ชื่ออ้ายเอเนาะ อาจจะแม่นอ้ายเอแหละท่านผู้ชมผู้นี้เพิ่นก็ช่วยผลักดันน้องนาตลอดเด้อบ่ว่าจะเป็นเออแชร์ให้เพื่อนๆเบิ่งส่งลงกอกลงกลุ่มก็ช่วยผลักดันตลอดเนาะแล้วก็ขอบใจ อ่า เบิดทุกคนนั่นแหละที่ อ่าให้ความรู้เกี่ยวกับ อ่าการเฮ็ด YouTube ความรู้เกี่ยวกับการเที่ยวไปไสมาไสกะแนะนำน้องนาว่าเออไปเที่ยวหันเด้อนี่เด้อน้องนาก็พอได้คิดออกเฮ็ดคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะแล้วก็ อ่าขอบใจทาง อ่าผู้ที่สนับสนุนเด้อเบิดทุกผู้ทุกคนบ่ว่าจะเป็นการบริจาค การอ่าช่วยเหลือผู้ยากจน ช่วยเหลือสังคมอ่าฝากปัจจัยมาให้น้องนากะขอขอบใจหลายๆอวยพรใส่ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเจริญ หน้าที่เวียกงานเจริญยิ่งๆขึ้นไปเนาะและก็ขอบใจ อ่าผู้ที่สนับสนุนในการเดินทางและก็สนับสนุนใน อ่าการทำคลิปโฆษณาขอขอบใจ อ่า หมู่เพื่อนยูทูบเบอร์ หลายๆคนเนาะที่น้องนาบ่ฮู้จักหยังน้องนากะ อ่าแชทถามเพิ่นได้แล้วก็เพิ่นก็ให้ความรู้หลายๆ อันดับหนึ่งเลยก็คือ น้องทิพย์เนาะท่านผู้ชมเนาะชื่อช่อง YouTube เพิ่นน้องทิพย์ Channel เด้ท่านผู้ชมน้องนาเคยไปเยี่ยมยามยูทูบเบอร์เป็นคนแรกก็คือ น้องทิพย์เนาะเพิ่นเป็นสาวสวรรค์ท่านผู้ชมเพิ่นให้ความรู้น้องนาจังซี่ อันน่ะได้ ได้ยอดอันผู้ติดตามหลายนี่กะ กะกะกะแม่นย้อนเพิ่นก็ว่าได้เนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าน้องนาไปหาเพิ่นนี่โอ้ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นบักหลายๆท่านผู้ชม เพิ่น อันน่ะเพิ่นแนะนำน้องนาวิธีอ่า อันเขียนจังใดจังใดอิหยังเนาะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เฮ็ดคลิปยังบ่ทันได้ ฮอด สี่พัน ชั่วโมงหรือว่าผู้ติดตามบ่ทันครบ หนึ่งพัน น้องนากะ ขอให้สู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเพราะว่าหลายคน อ่าส่งมาถามน้องนาว่าเออเฮ็ดจังไดยอดซับจึงขึ้นไวเฮ็ดจังไดยอดวิวจึงสิได้ อ่าหลายเพิ่นว่าเนาะ น้องนาก็อยากบอกว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อ เด้อท่านผู้ชมเด้อ ท่านใดที่อันอยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ดคืออาจารย์เสกสรรเพิ่นบอกเลยเนาะน้องนากะได้ความรู้จากอาจารย์เสกสรรเวลาน้องนาจะเฮ็ดคลิปหยังบ่ฮู้หยังก็เขียนเข้าค้นหาก็จะติดตามอาจารย์เพิ่นผู้นี้เนาะ อ่ะเพิ่นก็ให้ความรู้รายละเอียดแม่นผู้นี้เด้อน้องนามักติดตามเพิ่นแล้วก็มีหลายๆคนอยู่ที่น้องนามักเบิ่งเนาะ ก็ขอบใจหลายๆเด้อหนึ่งแสนซับก็ดีใจหลายเนาะ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ของน้องนาเลยเนาะก็ขอบใจทางผู้ที่มาสะกิดน้องนาเด้อบอกน้องนาว่าอ้าวน้องนาพาทัวร์ อ่าฮอดแสนซับแล้วได้ว่าซั่นน้องนาว่าโอ้แม่นบ่เดี๋ยวอันมาเว้าดินนำท่านผู้ชมก่อนนะว่าซั่นเนาะฮอดหนึ่งแสนซับโอ้ดีใจขนาดเพิ่นว่าน้องนาฮู้บ่ ยากได้คนที่ได้หนึ่งแสนซับนี่เพิ่นว่าเนาะน้องนากะเออก็ถือว่ายากเติบและน้องนาลุยน้ำลุยไฟลุยฝนลุยแดดหยังสารพัดเนาะน้องนาเฮ็ด YouTube มานี่ก็ได้ประมาณสามปีปลายแล้วท่านผู้ชมกว่าจะได้แสนซับนี่บ่แม่นของง่ายเด้อผ่านหยังผ่านหยังมาหลายแต่ท่านผู้ชม เอฟ ซี ตัวตัวจริงน้องนานี่น่าจะหูเนาะว่าน้องนาผ่านหยังมาแน่กว่าจะได้ซำนี้เนาะสำหรับอันอ่าผู้ที่ถามเข้ามาว่าเฮ็ดจังได๋จังสิได้เด้น้องนากะมีอ่าคำแนะนำส่ำนี้แหละท่านผู้ชมคำแนะนำก็คือเฮ็ดไปเรื่อยๆมีความตั้งใจมีความดุมั่นอดทนเนาะและก็ที่สำคัญมีจิตใจเมตตาเด้อมีจิตใจเมตตาเนาะรู้สึกอ่ามีความแบ่งปันจังซี่นะมีจิตใจเมตตาจังซี่นะแล้วก็ที่สำคัญเป็นคนดีแหละท่านผู้ชมดุมั่นอดทนเนาะน้องนาอ่านะเชื่อว่าไผมีอ่านะข้อที่น้องนาเว้านี่หนึ่งมามีความอดทนสำคัญที่สุดนี่แหละมีจิตใจเมตตาอืมแล้วก็สองข้อนี่แหละท่านผู้ชมที่สำคัญเนาะต้องมีสองข้อนี่ไผมีสองข้อนี่ถือว่าน้องนาเชื่อว่าผ่านแน่นอนเนาะสำคัญที่สุดอดทนเนาะความอดทนนี่แหละจึงสิให้เฮาอ่าฮอดผ่านกฎเพิ่นไวๆเพราะว่ากฎ YouTube นี่มันจะมีสองข้อท่านผู้ชมก็คือผู้เบิ่งหรือว่าอันน่ะผู้ชมเนาะให้ครบ สี่พัน ชั่วโมงท่านผู้ชมและก็ผู้ที่ติดตามหรือว่าคนกดติดตามให้เฮานะ หนึ่งพัน ท่านหรือว่า หนึ่งพัน คนหรือว่า หนึ่งพัน คนติดตามเนาะสองอย่างนี่สำหรับไผที่บ่ทันผ่านทักทายเข้ามาหาน้องนาหลายก็คืออยากให้ตั้งใจเฮ็ดคลิปมีคลิปทุกมื้อแฮ่งดีท่านผู้ชมมีคลิปทุกมื้อแฮ่งดีเด้อก็อยากฝากจังซั่นเนาะอดทนมีจิตใจเมตตาอืมจังซี่อืมน้องนาเชื่อว่าผ่านแน่นอนอ่ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายท่านผู้ชมอยากเข้ามาขอบใจแล้วก็อยากเข้ามาบอกว่าดีใจหลายเด้อที่น้องนารอคอยมากกะสามปีปลายท่านผู้ชมอีกประมาณบ่เกินหนึ่งเดือนน้องนาน่าจะได้อ่าโด YouTube เนาะน้องนา หนึ่งแสน Subscribe นี่เพิ่นจะให้ YouTube อ่าเป็นขอบจังซี่เด้เป็นสีเงินท่านผู้ชมเป็นสีเงินหรือว่าเป็นสีปอนเนาะเดี๋ยวน้องนาจะเอามาโชว์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อก็จะอ่ากรอกข้อมูลไปที่เยี่ยมห้อยได้ท่านผู้ชมอ่ะกรอกข้อมูลไปเมื่อวานนี่เนาะเพราะว่าอ่า เอฟ ซี มาสะกิดน้องนาว่าฮอดได้ไดว่าซั่นฮอดอ่าแสนซับได้ไดเพราะว่าน้องนาอยู่เวียงจันทน์ก็วุ่นๆกับการทำคลิปวุ่นๆกับการน่ะไปเที่ยวเนาะท่านผู้ชมเนาะ กลับมาห้องพักหรือว่ากลับมาห้องแรมน้องนาก็ได้ตัดคลิปต่อนะ ถึงแสนซับแบบบ่ฮู้เมื่อเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ก็อันน่ะแสนซับกับ สองพัน กว่าท่านเนี่ยเนาะที่กดอันน่ะติดตามน้องนาเนาะโอ้สำหรับน้องนานี่ก็ถือว่าหลายเลยท่านผู้ชมหลายเนาะ อันน่ะแสนน่ะ Subscribe นี่แม่นเป็นคนคนเดียวในปากเซบ่จักที่เป็นผู้หญิงที่น้องนานี่เนาะ เพราะว่า น้องนาก็บ่เห็นไผที่ได้แสน Subscribe แบบ น้องนานี่เนาะก็ถือว่าเก่งเติบเลยท่านผู้ชมเด้อก็ขอขอบใจตัวเองแล้วก็ขอขอบใจที่ อ่าท่านผู้ชมติดตามน้องนาเบิ่งน้องนาถ้าบ่มีท่านผู้ชมเบิ่งน้องนาน้องนาก็บ่ฮอดจุดนี้ได้เนาะและที่สำคัญก็ขอบใจอ่าพี่อันแน่ที่เฮ็ดให้น้องนาฮู้จัก YouTube ในมื้อนี้เนาะพี่อันแน่แฟนเพิ่นก็คือน้องแป้งนั่นเองเด้อท่านผู้ชมเด้อ สมกันขนาดเพิ่นก็เคยเข้ามาเที่ยวหาน้องนาแหละเนาะน้องแป้งก็น่าฮักเด้อ ก็ฝากติดตามเพิ่นแน่น้องแป้ง อ่า แล้วก็ ฝากติดตามน้องทิพย์เนาะ ที่ให้ความรู้น้องนาจังซี่ไปดินบ้านเพิ่นเพิ่นก็ต้อนรับน้องนาบ่ได้เสียเงินเด้อท่านผู้ชมเพิ่นจ่ายให้น้องนาตอนนั้นหลายๆน้องนาก็บ่ได้หลายเนาะน้องนาก็มีเงินน้อยเดียวแต่ว่าอยากไปเที่ยวหาเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะหาประสบการณ์หาความรู้น้องนาเดินทางคนเดียวครั้งแรกก็คือไปหาน้องทิพย์ ยูทูบเบอร์สาวสวรรค์ท่านผู้ชมครอบครัวเพิ่นก็ใจดีดีเฮือนเพิ่นก็อยู่แบบอบอุ่นหลังน้อยแต่ว่าแบบอบอุ่นสำหรับน้องนาเนาะเฮือนเพิ่นน้องนามักแบบสบายสบายเด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ก็เพิ่นต้อนรับน้องนาบ่ว่าจะเป็นการไปดินไปเที่ยวแนะนำเที่ยวจังซี่น้องทิพย์ใจดีบ่เคยเว้าบ่เคยหายน้องนามีแต่แนะนำเนาะน้องทิพย์ ขอบใจหลายๆเด้อน้องทิพย์คันเพิ่นเบิ่งอยู่เนาะแล้วก็ขอบใจท่านผู้ชมที่อ่าเบิ่งน้องนาและก็ขอบใจอ่าคนที่ช่วยเหลือน้องนาทำคลิปขอบใจที่ผู้ที่ผลักดันขอบใจที่ผู้ที่อ่าสนับสนุนน้องนาตลอดมาเนาะบ่ว่าจะเป็นเรื่องการบริจาคและก็การสนับสนุนในการเดินทางการที่ให้น้องนาโฆษณาก็ สนับสนุนน้องนาก็คิดว่าสนับสนุนแหละเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ขอบใจหลายๆเด้อสุดท้ายนี้น้องนาก็ ขออวยพรใส่ให้เจริญหน้าที่ เวียกงานจะเดินจะเดินขึ้นไปเบิดทุกคนที่เบิ่งน้องนาที่ติดตามน้องนาที่ให้ความรู้น้องนาเนาะก็ขอบใจหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ ดีใจหลายท่านผู้ชมเอ้ยหนึ่งแสนซับมีแต่ว่าถ้าเห็นโดโด YouTube แหละน้องนาจะมา อ่าโซ่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกเด้อเพิ่นจะเขียนน้องนาพาทัวร์เนาะเพราะว่าน้องนาให้น้องเมฆกรอกข้อมูลส่งไปให้อันทางอันพนักงาน YouTube เพิ่นตอบรับมาแล้วเนาะเพิ่นว่าน้องนาจะได้โล่ YouTube ภายในภายในหนึ่งเดือนนี่ท่านผู้ชมบ่กลายหนึ่งเดือนเนาะเพราะว่าน้องนาเฮ็ดถือกฎระเบียบเพิ่นเบิดแต่เพิ่นเพราะว่าเพิ่นกวดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะว่าน้องนาเป็นคน อ่าดีแท้จริงแท้จังซี่เนาะเพิ่นกวดสอบแล้วเพิ่นว่าเออเตรียมเฮได้เลยเพิ่นว่าเพิ่นเขียน YouTube เพิ่นเขียนมาบอกน้องนาเนาะ เตรียมเฮได้เลยน้องนาพาทัวร์เพิ่นว่าอ่าผ่านแล้วว่าซั่นเนาะเออขอบใจหลายๆเด้อถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ของน้องนาเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็ดีใจหั้นแหละท่านผู้ชมบ่ฮู้สิเว้าหยังหลายเนาะดีใจหลายเนาะตอนนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวถ้าฮับโล่จังสิเอามาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงท่านผู้ชมว่าโล่ YouTube นี่เป็นหน้าตาแบบใดเพราะว่าบางคนที่ยังบ่ทันฮู้เนาะอืมน้องนาก็จะเฮ็ดของห้อยอยู่เทิงหัวบ่นอนน้องนาหรือว่า อ่า ทางข้างนี่เนาะ อืม เฮ็ดเฮ็ดของห้อยไว้ท่านผู้ชม ที่สำคัญก็คือดีใจที่ YouTube เพิ่นตอบรับแล้วหั้นแหละก็สบายใจแล้วเนาะเพิ่นว่าเออเตรียมเฮได้เลยเพิ่นว่า เดี๋ยวน้องนาจะจัดงานเฉลิมฉลองอีกเนาะสำหรับท่านใดที่เคยช่วยเหลือน้องนาทำคลิปน้องนาก็จะเชิญมา เชิญมาร่วมตัวกันเนาะ เชิญมาร่วมตัวกินข้าวกินน้ำกันสังสรรค์กันน้อยหนึงท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมอ่าสำหรับผู้ใดที่อ่าเคยช่วยน้องนาทำคลิป สนับสนุนน้องนาอีหยังประมาณนี้ก็ขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนแล้วก็สิไผมาได้ก็สิเชิญเพิ่นมากินข้าวกินน้ำนำกัน เพื่อฉลอง น้องนาได้โล่ YouTube ท่านผู้ชมขอบใจหลายๆเด้ออ่ะขอขอขอบใจส่ำนี้แหละท่านผู้ชมสั้นเนาะบ่ฮู้สิเว้าหยังหลายอ่ะขอบใจหลายๆเด้อ ใครอยากได้หมวกแบบนี้คอมเมนต์มาบอกเด้อ เดี๋ยวน้องนาจะ ให้ของขวัญเนาะนาก็บ่มีหยังหลายนี่ หมวกแบบนี้หรือว่าหมวกน้องนาพาทัวร์ หรือว่าอยากได้ผ้าปิดปาก อ่ะ ก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อเดี๋ยวน้องนาสิให้ ให้ฟรีๆไปเลยท่านผู้ชม เนาะ อ่ะบ๊ายบายเด้อ สบายดี